ก็สวัสดีเช้านี้นะครับ เช้าวันที่ 20 นะครับ วันพุธนะครับ อยู่กันที่แกรนด์แคนยอนชลบุรีนะครับ กับบรรยากาศที่ลมพัดเย็นๆนะครับ มีขบวนอะไรบ้างวันนี้มารอชมกันนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรถไฟสายตะวันออกด้วยนะครับผม มาเที่ยวได้นะครับ นั่ง283มาเที่ยวได้นะครับผม เดี๋ยวรอชมขบวนรถกันนะครับ ไปชมกันเลยครับ ชมขบวนรถน้ำมันดิบขบวนที่638นะครับ มาจากบึงพระ ท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ถ้า637 638นี่จะเป็น รถจาก QSY นะครับอุลตร้าแมนนะครับ วันนี้มาเร็วนะครับ มาก่อน283นะครับ ปกติจะตาม283มานะครับผม ผ่านไปแล้วนะครับกับน้ำมันดิบ638นะครับ บึงพระแหลมฉบังนะครับ ผ่านแกรนด์แคนยอนนะครับผม ต่อกันด้วยขบวนสินค้าที่856นะครับ ท่าเรือแหลมฉบัง ICD ลาดกระบังนะครับ กำลังจะผ่านแกรนด์แคนยอนนะครับ856นะครับ เดี๋ยวมี283ตามมานะครับ ถ้าไม่ล่าช้าก็น่าจะสวนกันแถวแถวนี้นะครับ รถจากเป็น QSY นะครับ ไปแล้วครับขบวนสินค้าที่856ท่าเรือแหลมฉบัง ICD ลาดกระบังนะครับ กำลังเข้าสถานีรถไฟชลบุรีนะครับ สวนกันกับ283ใต้สะพานนะครับ กับรถธรรมดาที่283กรุงเทพพัทยาจุกเสม็ดนะครับ ได้รถจากเป็นอันสตอมนะครับ ไปข้างหน้าก็จะผ่านป้ายอยู่รถแสนสุขนะครับผม มาต่อกันด้วยขบวนสินค้าที่841นะครับ มาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงนะครับ841นะครับ ICD ลาดกระบังท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ไปแล้วครับขบวนที่841นะครับ ไปทางท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ไฟส่องมาไกลๆนะครับ เป็นขบวนรถเหลืองนะครับตู้เหลืองนะครับขบวนที่607นะครับ มาบตาพุดบ้านป่าหวายนะครับวันนี้ล่าช้า400กว่านาทีนะครับ ปกติก็ออก ตี 4 ตี 5วันนี้ออกซะ 10:40 นะครับ รถจักรเป็นอะไร Hitachi GEA หมี หรือเป็นอะไร หรือไม่ใช่607นะมาคอยดูนะครับว่าเป็นขบวนรถอะไรนะครับ หรือแปลกๆนะครับ Hitachi หรือเปล่าครับ Hitachi นะครับผม มาแล้วครับขบวน607มาบตาพุดบ้านป่าหวายนะครับได้ Hitachi ทำขบวนนะครับ โอ้ยสวยนะครับผม ไปแล้วครับ ขบวน607มาบตาพุดบ้านป่าหวายนะครับเข้าสายรถไฟชลบุรีนะครับลอดใต้สะพานมอเตอร์เวย์นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรถไฟสายตะวันออกด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ